ลูกรักแม่รักลูกจังเลยแม่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแม่ของลูกน่ะเป็นนายกเทศมนตรีท่านนายกเทศมนตรีคะกรุณายิ้มหน่อยค่ะ ผมรักแม่นะครับ ลูกชายของนายกเทศมนตรีโตเป็นหนุ่มแล้ว ตัวบ่งบอกความก้าวหน้าของปีนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นแม่ครับขอค่าขนมหน่อยได้ไหมครับนี่ลูกไม่เห็นหรอว่าแม่กำลังประชุมงานอยู่แต่ผมเป็นลูกชายคนเดียวของแม่นะครับ ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าแม่ไม่มีเงินสดติดตัวอดีลูกเอ้ยมีใครพอจะมีเงินสดติดตัวกันบ้างไหมเนี่ยฮะนี่ค่ะท่านนายกเทศมนตรี ขอบใจมากจ้ะเอานี่รับไปแซก งั้นเรากลับมาประชุมต่อกันเลยดีกว่าเนาะ ช่วยด้วยครับผมต้องการเงินไปซื้ออาหารครับผม โอ้องค์กรการกุศลอยู่ที่นี่แล้วเอาหมวกมานี่มา เงินน่ะไม่ต้องล็อก อันนี้ใส่หมวกซะจะได้ไม่หนาวไง ลูกชายนายกเทศมนตรีดูแลคนไร้บ้าน ลอตเตอรี่นี่สนุกมากเลยอ่ะ นี่คือบัตรของผมครับผมอยากจะเล่นครับอู้ได้เลยค่ะ หมายเลขแรกก็คือห้าว้าวโชคดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย หมายเลขที่สองก็คือหกโชคดีสุดๆเลยอ่ะ และหมายเลขสุดท้ายก็คือโอ้ยผิดอันแฮะ เลขสามค่ะ ลูกชายของนายกเทศมนตรีถูกรางวัลลอตเตอรี่อย่างใสสะอาด วันนี้เป็นวันเกิดของฉันว่าแต่ทีวีมีอะไรให้ดูบ้างเนี่ย ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดจากโอ้เราจะพักกันสักครู่นะคะเพื่ออวยพรวันเกิดแก่ลูกชายของท่านนายกเทศมนตรีสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแซคขอบคุณครับแต่ที่จริงไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้มั้งมีอะไรอีกบ้างนะโอ้สไปเดอร์แมนสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนเอ๋ยโอ้ก็ไม่เลวแฮะใครเป็นคนต่อไปดีล่ะคุณแซคครับภูเขารัดมอจะมีใบหน้าใหม่เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณครับว้าวว้าวสุดยอดไปเลย วันนี้เราจะสอบย่อยกันนะ
Oh.
แซคขึ้นมาที่หน้ากระดานหน่อยสิ ผมผมล่ะครับได้ครับ เธอช่วยแจกข้อสอบให้หน่อยสิ โหวตให้แม่ฉันเยอะๆนะแม่ของฉันน่ะเป็นผู้สมัครที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะ
Huh? Huh?
ฮะฮะอะไรกันล่ะเนี่ยเอาจริงดิ ฉันจะกินไข่เป็นอาหารเช้าโอ้ไข่หมดซะแล้วอ่ะ ฉันจะต้องไปที่ร้านค้าแล้วล่ะ อะไรกันล่ะเนี่ยยังเป็นห้องของฉันอยู่อีกเหรอ สวัสดีครับขอร้านขายไข่เดี๋ยวนี้เลยครับ เอาล่ะค่อยยังชั่วหน่อย ไข่สดๆใหม่ๆค่ะท่าน เยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบใจมากนะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยเรากำลังตรวจสอบดูว่าที่นี่นะมีอุปกรณ์แอบฟังหรือเปล่าครับท่านนายทำให้ฉันตื่นนอนแล้วเนี่ยไอ้เจ้างี่เง่าหวังว่าฉันจะหลับได้ในห้องครัวนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรายอมรับข้อเสนอพวกนี้ไม่ได้โอ้ยแม่ก็ โซฟาตัวนี้ดูน่าสงสัยพิกลจัง อ๋อโซฟาของฉัน หมอนใบนี้ดูแปลกๆอาจจะมีระเบิดซ่อนอยู่ก็เป็นได้อะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันชักจะเกินไปแล้วนะ เอา โอ้ยนิ้วก้อยของฉัน ไอ้เจ้าโต๊ะแกถูกจับแล้วข้อหาเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของลูกชายท่านนายกเทศมนตรี น้อยแน่อะไรกันล่ะเนี่ยมีคนมานอนบนเตียงของฉันอย่างนั้นเหรอทนไม่ไหวแล้วนะ เธอจ๋าช่วยทำให้ห้องเนี้ยว่างหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะท่านทุกๆคนออกมาเลยเร็วๆป้าป้ารีบไปกันเถอะเพื่อนร่วมห้องของข้าเอาแก้วมานี่แล้วก็รีบไปได้แล้ว อ๋อที่นี่เงียบแล้วก็สงบดีจังในที่สุดฉันก็จะได้นอนสักที เปิดล็อกเกอร์เกือบครบแล้วเหลือก็แค่อีกอันเดียวเอาเอาเอากุญแจหายไปไหนกันล่ะเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะเนี่ยฮะ กุญแจล็อกเกอร์ของฉันอยู่ที่ไหนนะเอ๊ะเอ๊ะเอาเอาอะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันไม่ใช่กุญแจนี่นะ ไร้ประโยชน์จริงๆฉันพร้อมที่จะไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วเหรอเพลงเพราะดีจังฉันชอบจังเลย เอาเอาว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฉันได้ยินเสียงดังวิดวิด ขอโทษด้วยนะคะฉันจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีคะเรากำลังรอท่านอยู่เลยค่ะโอ้แย่ชะมัดเลยอะชุดของฉันกลืนไปกับผนังหมดเลยเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่งานเปิดแกลเลอรี่ค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการแล้วนะยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยจ้าเอาเอาลูกรักจ๋าทำไมลูกถึงได้ทำหน้าเศร้าขนาดนี้ล่ะเฮ้พวกเขาทาผนังผิดสีครับ ทีมงานก่อสร้างทาสีผนังใหม่เดี๋ยวนี้เลยลูกชายของฉันไม่ชอบสีนี้ ขอบใจมากจ้าพอใจหรือยังจ้าเฮ้ลูกรักแน่นอนครับผม สวัสดีขออาหารจานพิเศษของร้านนี้หน่อยครับ ทำไมถึงได้นานขนาดนี้เนี่ยฮะ อาหารที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ อะไรกันล่ะเนี่ย มินนี่นาเอาออกไปให้พ้นเลยนะค่ะท่านค่ะค่ะได้ค่ะ ตอนนี้ไม่มีมินแล้วค่ะส้อมคันนี้มันอะไรกันเนี่ยไปเปลี่ยนสิ ส้อมกับมีดอันใหม่มาแล้วค่ะท่านเอาเครื่องปรุงพวกนี้ออกไปให้พ้น ฉันอยากจะได้ของตกแต่งได้ค่ะท่านได้ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะท่าน โอ้อุ้ยอาหารเย็นหมดแล้วรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครฉันคือลูกชายของนายกเทศมนตรีนะถ้าแม่ฉันรู้แล้วล่ะก็เธอจะต้องโดนไล่ออกแน่นอน ลูกรัก การเลี้ยงเด็กผู้ชายน่ะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยจ้ะแซคตรงนั้นมีรอยเปื้อนอยู่ขัดให้แรงกว่านี้อีกสิ เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ ขอมันฝรั่งทอดกรอบหนึ่งถุงครับผมจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตครับใบนี้เหรอคะ ได้ค่ะ แต่ว่าขอโทษด้วยนะคะบัตรใบนี้มันใช้งานไม่ได้ค่ะมันคือบัตรทองของแท้เลยนะครับ อันนี้เอาทองไปชิ้นหนึ่งนะไม่ต้องทอนหรอกนะจ๊ะ โอ้โหว้าวว้าวไม่เลวเลยแฮะ ถึงชั่วโมงเรียนพละแล้วฉันจะต้องเปลี่ยนชุด และนี่ก็คือชุดกีฬาของฉัน เยี่ยมมากเลยฉันพร้อมแล้วล่ะ พวกพวกโยนบอลมาให้ฉันทีสิ แล้วชุดกีฬาของนายอยู่ที่ไหนล่ะเพื่อนเอ๋ย
Oh.
ก็ฉันใส่อยู่นี่ไง อ๋อโอเคโอเคงั้นก็รับนะ แม่ไม่อยู่ในห้องทำงานอ่าเสร็จสละ โดนหลอกแล้วสิไหนขอดูหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างโอ้ฉันละสายตาไม่ได้เลยอะเอาล่ะเอาล่ะพอกันทีสำหรับการสะกดจิตเอกสารของคุณแม่บินไปเลยจ้า ว้ายมันไปไม่ได้ไกลแฮะ ผู้กระดาษอ๋อไม่ work เหมือนกัน อ๋อฉันเบื่อจังเลย โอ้ปุ่มกดสีแดงนี่คืออะไรกันเนี่ยทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะแม่เคยบอกว่าอย่ากดไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่ไอ้เจ้าปุ่มแกพังหรือยังไงกันฮะ พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะคุณกดปุ่มส่งอาหารฉุกเฉินนี่คะ กินครกแล้วชื่นใจดีจัง แต่ฉันเก็บมันไม่ได้ฉันจะวางไว้ตรงไหนดีล่ะเนี่ยฮะ ฮัลโหลครับผมมีปัญหาเรื่องครกครับช่วยรีบมาจัดการทีครับและนี่ก็คือครกของท่านค่ะขอบคุณที่เลือกใช้บริการของเรานะคะ แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดีล่ะเนี่ยโอ้ยฉันกินโค้กขวดนี้ไปได้อีกนานเลยล่ะ บอดี้การ์ดใบไม้พวกนี้มันเกะกะขวางทางฉัน รีบจัดการให้ทีนะ ได้ค่ะท่าน จะรีบทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โอ้ยตายสิทำไมลมถึงได้แรงขนาดนี้เนี่ยเฮ้เฮลิคอปเตอร์มาหรือไงกัน ฉันคือลูกสาวของประธานาธิบดีทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะไอ้เจ้าเด็กน้อยได้ครับคุณผู้หญิง คุณชอบลูกชายของนายกเทศมนตรีของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับคนแบบเขาไหมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ